ดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีเมษซึ่งถือว่าเป็นราศีของดวงเมืองดวงโลกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การโคจรยกย้ายของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้ได้มาร่วมกันกับดาวมฤตยูซึ่งโคจรตั้งรับอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่แล้วนี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญในทางโหราศาสตร์เป็นอย่างมากที่จะส่งอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงต่อแต่ละลัคนาราศี สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์หากชาวสิงห์ท่านใดได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ก็อยากจะให้คุณเปิดใจรับฟังคำพยากรณ์และนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวใหญ่นั่นก็คือดาวพฤหัสบดีซึ่งดาวพฤหัสบดีถือเป็นดาวที่มีความสำคัญอย่างมากต่อทุกๆลัคนาราศีดังนั้นการโคจรยกย้ายของดาวพระพฤหัสบดีในครั้งนี้ย่อมส่งผลส่งคุณส่งประโยชน์ต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากการโคจรยกย้ายจะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการโคจรย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภค่ะ ดาวพระพฤหัสถือว่ามีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากเพราะถือเป็นดาวตรีเทพซึ่งดาวตรีเทพนั้นประกอบไปด้วยดาวพระเสาร์ดาวพระราหูและดาวพระพฤหัสค่ะดังนั้นการที่ดาวพระพฤหัสยกเข้าสู่ราศีพฤษภมาโคจรร่วมกันกับดาวมฤตยูก็ย่อมส่งผลให้เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญและจะส่งผลอย่างไรขอเชิญชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระพฤหัสบดีนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเต็มที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภนั่นก็ถือว่ามาอยู่ที่เรือนกัมมะของดวงชะตาการที่ดาวพระพฤหัสมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้ยังทำมุมเล็งไปยังเรือนพันธุของดวงชะตาด้วยนะคะซึ่งเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเกณฑ์เจอกับความมั่นคงจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับสิ่งใหม่เจอกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆเจอกับสังคมใหม่ๆอะไรที่คุณไม่เคยทำไม่เคยเจอก็จะได้ทำได้เจอ อะไรที่คุณไม่เคยเป็นก็จะได้เป็นค่ะการที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้ การเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานจะชัดเจนอย่างมากเลยนะคะ บางคนจะมีเกณฑ์ออกจากการเป็นพนักงานประจำเพื่อที่จะมาเริ่มต้นธุรกิจกิจการของตัวเอง หรือบางคนมีเกณฑ์ย้ายจากบริษัทหนึ่งไปสู่อีกบริษัทหนึ่ง ย้ายองค์กรย้ายสถานที่ทำงาน บางคนก็จะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนสายอาชีพไปเลย จากเดิมที่เคยอยู่สายการเงิน ณเวลานี้มาที่สายความงามหรือสายอาหารเป็นต้น หรือชาวลัคนาราศีสิงห์คะ จะเป็นช่วงที่คุณมีความมั่นคงทางด้านการงานอย่างมากค่ะ อะไรก็ตามที่เคยสั่นคลอนทำให้คุณรู้สึกไขว้เขวไม่แน่ไม่นอน ในเรื่องของการทำงาน ในปีนี้คุณจะมีความชัดเจนและมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมต่างๆของชีวิต สมัยขอเริ่มต้นพิจารณาในแง่มุมของการทำงานก่อนนะคะเมื่อดาวพระพฤหัสบดีและดาวมฤตยูโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตา แล้วเล็งไปยังเรือนพันธุแบบนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ริเริ่มงานใหม่ๆค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอผู้คนใหม่ๆค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกี่ยวกับทางด้านการงาน บางคนได้ต่อยอดจากงานเดิม บางคนนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งคุณนั้นวางแผนตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ในปีที่แล้วยังไม่มีโอกาสได้เริ่มหลายสิ่งหลายอย่างไม่เอื้ออำนวย แต่พอมาในปีนี้คุณได้เริ่ม จังหวะดีๆเกิดขึ้น คนรอบข้างเอื้ออำนวย ถือว่าเป็นปีที่เหมาะมากนะคะ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณวางแผนไว้ คนรอบข้างมักจะชักจูงนำพา ให้คุณได้ก่อเกิดได้ริเริ่ม ได้ปรับเปลี่ยนบริบท สิ่งใหม่ๆจะพุ่งเข้าหาตัวคุณค่ะ คุณจะเจอกับการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะคุณจะมีการปรับตัวใหม่ การปฏิวัติการปฏิรูป มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต เพราะการที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ ร่วมกันกับดาวมฤตยูครั้งนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาค่ะ จะส่งผลต่อการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง ใครที่ทำการค้าการขายมีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณใส่ไอเดียเข้าไปในสิ่งสิ่งนั้น ก็จะมีเกณฑ์ทำยอดขายพุ่งให้กับคุณได้มาก หรือบางคนยังไม่ได้มีสินค้ายังไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ คุณก็อาจจะได้นึกสินค้าได้สร้างสินค้าได้เป็นเจ้าของแบรนด์ หรือมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ได้ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำอย่างที่สมัยบอกไป สายงานสายอาชีพใดที่คุณคิดว่าคุณจะไม่มีโอกาสได้ยุ่งเกี่ยวก็จะได้มาข้องแวะข้องเกี่ยวกันในปีนี้นะคะ และงานที่คุณหยิบจับทำอยู่นั้นมันจะส่งผลต่อความมั่นคงเป็นอย่างมาก ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ถือว่าปีนี้เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนที่จะทำให้คุณเจริญเติบโตและก้าวหน้าได้อย่างมากมาย สิ่งที่สำคัญสำหรับชาวสิงห์เลยนั่นก็คือ อะไรที่เป็นสิ่งล้าสมัยตกยุค หรือไม่ตอบสนองความต้องการของคนในปัจจุบัน คุณก็มีเกณฑ์ที่จะขจัดสิ่งนั้นออกไป หรือได้นำเอาความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเข้ามาทดแทนชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะนำเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมหรือความทันสมัยบางอย่างเข้ามาทดแทนของเก่าซึ่งในระยะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองมาพัฒนาปรับปรุงงานที่ทำอยู่ด้วยค่ะชาวสิงห์บางคนนะคะได้ใช้ความรู้ความสามารถในการหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มหรือใช้ทักษะทางการพูดการเจรจาเพื่อที่จะต่อรองกับผู้คนได้อย่างสำเร็จเลยนะคะและก็ต้องขออธิบายให้ทราบกันแบบนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์แต่ละคนจะได้พบเจอนั้นมีไม่เท่ากันค่ะบางคนเปลี่ยนแปลงมากบางคนเปลี่ยนแปลงน้อยย่อมแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ควรที่จะกลัวกับการเปลี่ยนแปลงเพราะถ้าหากคุณไม่เปลี่ยนหรือคุณไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์จะบังคับให้คุณเปลี่ยนซึ่งมันอาจจะส่งผลให้เจอกับปัญหาและความติดขัดอย่างมากมายค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะหากเราจะพิจารณาในเรื่องของคนจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาและเล็งไปยังเรือนพันธุร่วมกันกับดาวมฤตยูในครั้งนี้เรื่องของคนจะข้องเกี่ยวกับการทำงานค่ะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวารหรือถ้าคนที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาก็จะเป็นครูอาจารย์เพื่อนร่วมชั้นเรียนรุ่นพี่รุ่นน้องลักษณะนี้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสที่จะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากคนรอบข้างหากคุณเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของบริษัทร้านค้าคุณจะได้คนงานใหม่ๆหรือได้คนเก่งๆมาช่วยงานได้ลูกน้องบริวารที่ดีมีสมาชิกใหม่เข้ามาค่ะหรือถ้าคุณเป็นพนักงานเป็นบริวารคุณจะมีเพื่อนร่วมงานที่เข้าขากันได้ดีและได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากหัวหน้าจากผู้บังคับบัญชาถ้าคุณเป็นคนค้าขายช่วงนี้จะมี connection ใหม่ๆได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆยกตัวอย่างเช่นจากเดิมคุณอาจจะเคยมีกลุ่มลูกค้าเป็นวัยทำงานเป็นวัยผู้ใหญ่ในระยะนี้มีเกณฑ์ขยายกลุ่มลูกค้าขยายตลาดมาเป็นวัยเรียนวัยศึกษาลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะและไม่พอเท่านั้นนะคะถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์การที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเล็งไปยังเรือนพันธุท่านใดที่คบหาดูใจกันมานานแล้วมีโอกาสที่จะได้แต่งงานแต่งการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวท่านใดที่โสดอยู่นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบได้สานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆซึ่งคนเหล่านั้นก็จะเข้ามาผ่านทางการงานหรือการเรียนค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดอยากจะวางแผนมีบุตรมีลูกระยะนี้เหมาะที่จะคุยที่จะปรึกษากันกับคนรักคู่รักนะคะและไม่พอเท่านั้นในจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้เจอกับผู้คนที่หลากหลายมากหน้าหลายตา ซึ่งมีทั้งคนที่ถูกจริตและคนที่ไม่ถูกจริต มีทั้งคนที่เคมีตรงกันกับคุณและเคมีที่ไม่ตรงกันกับคุณ อาจจะมีบางกลุ่มบางคนที่สร้างความเดือดร้อน นำความยุ่งยากใจมาสู่ตัวคุณก็เป็นไปได้ ซึ่งคนเหล่านั้นก็มักจะเป็นลูกหลานบริวาร คนใกล้ตัว สัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่เป็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นหากคุณจะคุยจะเจรจาอะไรกับใคร ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบด้วย ไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีความหนักใจในเรื่องของคนเข้ามาในบางช่วงบางตอนค่ะ ต่อมาหากเราจะพิจารณาในด้านของการเงินการทอง เมื่อดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาร่วมกันกับดาวมฤตยู และทำมุมเล็งไปยังเรือนพันธุในครั้งนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เงินไปกับการจัดการบ้านรถที่ดินค่ะ บางคนมีการซื้อหลักทรัพย์ใหม่ๆ อย่างเช่น ซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ มีรถคันเก่าเอาไปเปลี่ยนเป็นรถคันใหม่ หรือใช้จ่ายเงินไปกับการลงทุนทางการงาน ใช้จ่ายเงินไปกับการต่อยอดงาน การพัฒนางาน การวิจัย การศึกษาหาข้อมูล หาความรู้ ซึ่งการใช้เงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ สมัยมองว่าจะเป็นการใช้เงินที่ก่อเกิดประโยชน์ค่ะ และคุณถ้าหากมีการวางแผนการเงินด้วยแล้ว จะยิ่งเป็นจุดที่ทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะนำพาตัวคุณให้มีความมั่นคง มันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะหากคุณทำทุกอย่างไม่เหมือนเดิม และมีการเปลี่ยนแปลงดีๆเข้ามา ก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น จะหาเงินหาทองได้คล่องค่ะ ยิ่งถ้าสิ่งสิ่งนั้นข้องเกี่ยวกับการใช้ความคิด ใช้ไอเดีย หรือเป็นงานเฉพาะตัวงานที่ไม่เหมือนคนอื่น งานลักษณะนี้จะทำเงินให้กับคุณได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ ถ้าเกิดว่าคุณไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง หรือคุณไม่กล้าที่จะเปิดใจรับกับความเปลี่ยนแปลง โอกาสทางการเงินอาจจะสูญเปล่านะคะ หรือคุณอาจจะพลาดกับจังหวะดีๆ เมื่อดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะ เล็งไปยังเรือนพันธุครั้งนี้ด้วยค่ะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะข้องเกี่ยวกับตัวเลข การเงิน การบัญชี ค่าเงิน การเปลี่ยนแปลงของค่าเงินต่างๆ การเทรด การลงทุน มีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์จะสามารถหาประโยชน์จากการเทรด จากการลงทุนเหล่านี้ได้ บางคนถ้าชื่นชอบในเรื่องของการเทรดการลงทุนนะคะ จังหวะนี้ก็ถือว่าคุณจะศึกษาและทำได้ดีค่ะ อย่าทำเพียงเพราะว่ามีคนอื่นมาบอกว่าดี อย่าทำเพียงเพราะคนอื่นเขาทำแล้วได้กำไรดี แล้วคุณไปทำตามเขามีโอกาสที่จะล้มหรือเจ๊งได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องทำพร้อมกับการที่คุณมีความรู้ในสิ่งสิ่งนั้น พร้อมกับการที่คุณได้ศึกษาสิ่งสิ่งนั้นแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะเรื่องหนักใจเรื่องทุกข์ใจทางด้านการเงินก็ยังมีประปรายเข้ามาให้คุณได้เห็นค่ะมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเยอะค่าใช้จ่ายจุกจิกและมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นอาจจะถูกหยิบยืมจากคนใกล้ชิดคนรอบข้างซึ่งบางครั้งคุณก็ลำบากใจที่จะปฏิเสธค่ะก็ต้องดูให้ดีนะคะต้องระมัดระวังเรื่องคนระมัดระวังคนมันหลอกลวงมิจฉาชีพคนที่ไม่หวังดีคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างจากคุณเท่านั้นคนไม่จริงใจลักษณะนี้ต้องดูให้ดีนะคะและเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ควรที่จะไว้ใจใครมากจนเกินไปจะทำอะไรก็ขอให้ทำด้วยตัวคุณเองค่ะหากชาวสิงห์ทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้วอุปสรรคปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะคุณจะมีไอเดียมีความสามารถมีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอนเพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ถือเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็งค่ะชาวสิงห์จะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลเพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดีทำดีประพฤติดีมีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้างหมั่นทำบุญทำทานหมั่นรู้จักการแบ่งปันและก็หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอสิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวสิงห์ประสบพบเจอกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะหากชาวสิงห์ท่านใดผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้อยากจะให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆโดยการพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆเพื่อก้าวเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณมีโชคมีลาภมีความสำเร็จสมดังใจปรารถนาค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ